สวัสดีครับพี่น้องประชาชนผมทนายเดชายามเช้า อยากจะคุยเรื่องการเมืองสนุกสนุกหน่อยนะครับ เมื่อวานนี้ผมดูข่าวมีลุงคนหนึ่งเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองพรรคหนึ่งที่เคยร่วมรัฐบาล ไปประกาศในการปราศัยหาเสียงว่า ผมไม่ได้ทำรัฐประหาร นะครับ นะลุงคนนี้เป็นลุงที่ชอบก้าวข้ามความขัดแย้ง สามารถร่วมรัฐบาลกับทุกพรรคได้ ถ้าให้ลุงเป็นนายกนะครับ ผมอยากจะฝากพี่น้องประชาชนนะครับ ลุงคนนี้นะครับ ก้าวข้ามความขัดแย้ง ลุงคนนี้ ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า ลุงไม่ได้ร่วมในการรัฐประหาร แต่ผมอยากจะถามลุงครับ การรัฐประหารที่ผ่านมานั้น ลุงได้ประโยชน์จากการรัฐประหารหรือไม่ ลุงได้ตำแหน่งรัฐมนตรีจากการรัฐประหารหรือไม่ ลุงได้เป็นรองนายกรัฐมนตรีหรือไม่ ลุงได้เป็นพรรคการเมืองหรือไม่ ฝาก ลุงช่วยตอบคำถามด้วยนะครับ เข้าใจว่าลุงไม่ได้ร่วมในการรัฐประหาร แต่ลุง มีส่วนรู้เห็นเป็นใจหรือเปล่า หรือเป็นผู้สนับสนุนหรือเปล่า หรือเป็นผู้ใช้หรือเปล่า นะและลุงได้ประโยชน์ จากการรัฐประหารหรือไม่ครับ ลุงครับ ช่วยตอบด้วยนะครับ อย่าบอกว่าไม่รู้ไม่รู้นะครับลุงจุกรูจุกรู